วิ่งอะไรภาษาแท้นี่เออวิ่ตะเก็บเอาสามโดกฮะคอยเก็บเองคอยเก็บเองคอยเก็บเองกอดอด้อเห็นคอดเฮนกอ ก็เจ้าแหละนี่นี่สีห้าดอกคพี่น้องบนเขาเราเห็ดปวกพี่น้องตัวบุ้งนี่ตัวจุ่มดอกเดียวบอสเคลียบังก่อนพี่น้องแย่ระเบ้อเขาหอดป้าอะไรใดโค้กวยแย่อะไรใดสามสีดอกสักผิดเลยไปไปไปมาพี่ หอดปลาเลยโอ้ยเก็บก็เดกถืเก็บเพชรนนย่างมากโมเมนต์ใครมเมนต์โมเนเ็อันนั้นกเดินมาส่งสกัดเนาะหรือว่ายังเกิดล่ะส่งสกัดเนาะนี่เด้เราเก็บไว้อวันใหญ่อ้นเนะ อลไรเกี่ไว้อ้ารกันลักเป็นสินลักเขากระลาบวะฮะมาทรงสก้านพี่น้องก็คือแฮแฮอันแฮพีมาป่าเนาะผีผีตาป้านะมาเลยจะเก็บมาพี่ตากอนตากอนเขาเหลวเลยนี่ เก็บอันนี้นี่เอาพื้นเอาเงินไปเสืออันนี้สบายดีเด้อพี่น้องไม่สรงจากา้านไม่เท่าหลานนะพี่น้องก็คือดองเลยไม่ดองเป็นเสียเนาะ เดี๋ยวน่ะมาบ่บักอีเออมากับพ่อนํา <laughs> <laughs> นี่เาลดฮะายน่่แเยมใช้บอบอลจูดทุนบอาอันนี้คือกองค้อนเนาะวันทีเขาจูดอันจูดแต่ละคนอ่ะจูด คนที่เสียคนบานหน้าให้โลงมาจูมาจูดีน่นางดู <c oughs> มาคามั่จู <c oughs> ห้าพื้นห้าพื้นเป็นวั่าจะตาย ห้าพื้นห้าพื่อนเง <c oughs> ินลายดีเนาะหอบใส่เป็นอันหนกระบุ่งกระตา <c oughs> ห้าพื้นกเมื่อทำเยอยากเ่น <c oughs> เราห้ากล้องไว้กล้องไหว้เรากล้องไว้เขาก็ไปเอ้าเป็นผู้นึงห้าผู้นึงเก็บกบุ้งกรตาอันนี้คือภาษานะ้

บัดเมื Four, <the> ่อ kind ย of ัง <screen> ย oh, ังนั่งทางเด้อตีน้ำมื่อพี่ตีน้ำมื่อทักบีเด้อบัดเมื่อเด้อทางนี่ก็มีเอ้อนี่เยอะทุ่งอะไรไปกล่องไปนี่จบไปถ่ายเอาุ้นงน้ำเอาหยอดไหลเลยไหเล่าบุกโดยจะไหนเราก็ลืมเลยจะไหนแล้วมันเสียเราเรายังไ็เพิ่งน่าจะเสียเลยเราแบบว่ายเนาะ

Tên bà ừ. Nhưng mà chùm nâng yêu phùn khá là xeo hả bà Chùm nâng yêu thang mà Cái khứ phần chuột Cái lăng chuột nó phía nắng nó Họ cả nhà ở mưa có hết cái kếp năm thằng

มันต้งมันชิเรือหลอดอยู่นะแคมทาาามาา่านะียังแลรอดีดดิานนเงาเนยะเงาบกยังเหงเรืองเมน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 ,มนวิย์แล้วาภาษาแท้เลยเออวิ่ตะเก็บเฮาแอนโด Tên Thấy Auto xin ao anh nè. Tôi nàng này, kìm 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 nè. Hãy tôi đang đi học bò. Hảo, bây giờ anh nè. Hãy bé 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 เทลงหกเรื่องนั่นเลยกันโลข้าวันง่ยเรื่องกับตัวมันเนี่มันงามนี่ดินงามอุหโอ้ห่างห่างบ่ตกใจเบิดห่ามันเลยใส่ตาไววเออตดแตนตอดตานี่ก็ ตั่วเลยยูประสา,ายร้ายพี่น่องเลยแต่ว่ามันออกน้ำนอ,อัไนนก็นอนะ็นยังไงบอลเขาจูดอะน,นะพี่น่องบอลเขาจูดนคนตายนะก็จะบริเก็บนะนี่ว่างนี้เพราะว่าวางมาเห็นเห็นทรงสามดอก

ดัาผอ่คนนี้เออเออปานี่ปาพุ่นเลยไปพุ่นไปเอาทุงยังไงนี่พี่เนองอ๋อนี่คยเก็บเคอยเก็บเองคยเก็บเงอดีด้อเห็นคอนี้ีเห็นก่อนคฮ้ยขาก้าวน้าพ่นีทุ่งนึงพี่น้นงเอ้ยจุบนี่ mất chiếc gang để hơi níp phi nó bát thăm bát thăm mất mát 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 พาพังพนมาเฮย้ยนะแย,แยแ่แกเลอะนอกเลยใช้อยู่พนกระโดดเดี่ยวในตัวนี่อยู่าอยู่พนอียาว้บเบี่ะใช่จังหวนี้พูดห็นบ่พูดถูมันบ้านบ้านจ้านะ โอ้น oh, ี่เตัว่มก็นี่ยมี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 ตัวคุบแก้วเลยมีมีสีหาดอกคนนเีกันของม้งมก็เอาไปโลดหน่ยัยังแข้งอยู่หลดไปเลยนี่ี่ด้วนี่มันก็ยังแข้งอยู่วตีนมันบมบ้านบตองเอานี่องมันไมสแก ôi đi ơi đi hẹn nhau nha vậy yêu quăng hơi bằng hắn mày lại không nó ngon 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 lột, ngon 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 lột, ngon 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 này ngon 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 าอีก่ไปยังเมื่อยังเมื่อไปรถเอาเบิร์ดหรอบออู้นี่เด็ดดอกไงเอาเบิดเอาเบิดเอาเห็นเบิดรถจะเอาเนี่ยฮานเลยอู้ดอกไงดิเฮ้ยเอาพี่น้องบังบนเขาเราเฮ็ดปวกพี่น้องตุบุ้งนี่ ตัวจ oh, ุ่มดอกเดียวบ่ไปเคลียบังกอพี่น้องอู้พี่น้องสาแขนนี่าดเอาจับบังปเคลียบบังจับได้บ่จับไปได้ไี่ ก็งียเงียก <celand. S 2> ็แบบเกจีรถเยคุณคิดว่าคนมีใค่ใ้่เขาเอาีเทิร์นป่วด้วเนี่ยคนจะโต๊ะคุนเหรอเอ้ยบานหนองดาบใจ นี่เจ้อาจุกิจเกาะโอ้ยเยเมื่อเท่าไห<อ>ร่นหน้าสหาสพี่พพนี่นนบอลตั้มนี่นี่บอลต <c ười> ั้พี่เฮ้ยโควิดเดินอีกข้าเขาเนี้ย ใน่อนึงุงหนึ่งพี่นะจะอมนีนมาลบนเออมราบกเลืดอกเลาะเฮ้าคนตกมิ้เฮ็ดละงอมันเป็นจุ้มาเฮ็ดงอเรื่องอันมันจอะเป็นแผ่นเงาอ้าเปิดอันนีนก่อนเปิดทุงย่างก่อน ใส่สอนคัดกันไหวทั้งๆงเด้อเลเอากระทุเงขาไหวเยอๆๆก็มันบ้านนี้เด็กด้อยหอนเป็นหอนวังยาเฉพาอว่าเาพาะมันจะโต๊ะน้อ,อเย ยุบเป็นยังไงดีเนาะเป็นวัดก็พอเป็นวัดเอ้ายามันโอ้ใส่เหน่อยหมดเอ้ามีอาถ้าเราดิดเองอยากิะขีบมลว้าจะปไานกรต่ายมั้งกระิบมุนหรอจะบ่หิวเอา mở bớt để kho bưng thịt đó, có là bỏ. Đây, cái hình than như thôi. bữa sao tên nhau mà? hấp đây à, kho bò phun sốt ngay nhỉ. ตัวนี้นต่งทุ่งอยู่ไหนนี่ป้าป้าป้าป้เป้าคนห้ามเลนี่นะไปห้าสนเพื่อนอันทยบ้านเขานี่หกสิบห้ากันเมื่อห้าอยู่บ้านพี่เนาะเอเมาพออยู่แยมท่านเอาแล้วก็ตีละบาท bất vậy bây giờ chết cuốn cái hả? Bắt đi thải cái hả? Chết nhổ ฝ yes. <laughs> ่า <Labor> ม <ator il fi> <laughs> ืออผมสงสั้อ่ะาบาทาบาทตาบา เขามันสิบอขึ้นไอ้ขึ้น,นบอหรือว่าบอ,บอขึ้นแล้ว <laughs> ว่าบอ,บอให้ขึ้นรถก่อนนะพี่น้องนคามเมื่อมันเลยเด็นยวากันกลับรอรออีกวะ <laughs> ก็ทากันอีกเนาะมามามครับพี่น้องเดี๋ยวไปผอกันอีพี่หน่านเนาะขั้แสงส่วนหนองวัดไปนอนป่าพี่นออ้องโอว่าชินี่เฮ็ดหรืบอบ่อต้องทาง้ามือก่อนนะคันว่าเฮ็ดออกเข้ากันจังเพราะว่าิชิเมือ่อทั้งบ้านขั้มแสงเด้ด เมื่อทางบา้านกำแสงไทยออกเข้าจังสีผ่านนวลนวลไปนอนป่าเทียมันมันกำลังออกกระมีเอาเอาเต็นไปกางนอนอยู่ป่าเลยปไปนอน let's go กินอะไกันจืดมีไปนั้าไปเอยเออหนังเอาพอเราต้องไปหากินข้างหน้าเลย